สบายดีทุกคนมื้อนี้ก็มาอยู่กับติน่าสาวลาวบ้านนาเนาะแล้วก็อยู่กับเบาเอคือเก่า
ครับบ่าวเอกคนรอ
ฉันพอเลยคำนี้
<laughs> อยู่กับบ่าวเอกคนรอครับวันนี้ครับ
คือเฮาก็มีแบบมีน้องมาอยู่นำเนาะทุกคนประมาณสองคนเนาะก็ส่ำกับเขาเฮ็ดเวียกอิหยังเฮ็ดเป็นเบิดทุกอย่างเนาะทุกคนก็สาวโสดสาวโสดทั้งสอง
อืม ครับ สาวโสด สาวนักเรียนเป็นหยังคือมีน้องมาอยู่นำเอาเว้าสู่ฟังแหน่เอา
กำลัง เป็นแบบ เป็นอันพี่น้องของอันเอื้อยไผว่าซั่นซะ
อื
เออแล้วเขาเลยแบบมาอยู่นำเพราะว่าเขาบ้านเขาอยู่ไกลเด้โรงเรียนโรงเรียนตินาอยู่ติดกับโรงเรียนเนาะก็เลยมาอยู่นี่มันสะดวกสบายก็เลยมาอยู่
ม อยู่ไกล อา ก็เลยเอาน้องมาอยู่นำ มื้อนี้บ่รู้ว่าเราสิมีเมนูหยัง ให้เอื้อยติน่ามาบอกก่อนว่ามีเมนูหยังแล้วก็เดี๋ยวอ้ายสิอยู่กับน้องน้อง
ใช่
ให้เอื้อยติน่าไปอาบน้ำท่ากินข้าวโลด
เมนูก็ สิเป็นแบบปักจุกปากหั้นแหละ <laughs> แต่ว่ามันสิเป็นอีหยังนั้นเนาะให้ทุกคนทายมาเบิ่งเด้อก่อนสิไปเบิ่งเด้อลองคอมเมนต์ทายมาเบิ่งเด้อ
<laughs> อิหยัง น้อ น้องน้อยนี่ เอ่อ อายุจักปีแล้วกะว่า
ที่นั่นก็บ่ฮู้เพราะว่ามาบ้านแล้วก็แบบบ่ค่อยได้ลมเพราะว่าเขาเจ้าไปโรงเรียนสินะ
อืม เพิ่นมาอยู่นำโดนปานใดแล้วก็จั่งเดี๋ยวให้อ้ายไปจัดการเอง
อืมไอเอเป็นคนซ้อสมัครซ้อนะเออ
อืม มักซ้อ เดี๋ยว
ซ้อ
เดี๋ยวมื้อนี้เอื้อยติน่าสิเป็นคนวางมือในการทำอาหาร อา แต่จะให้น้องน้องเป็นผู้จัดการแทน
แต่ตั้งแต่เพิ่นมาอยู่ก็สบายแม่แม่ก็ว่าสบายเพราะว่าเพิ่นลุกนึ่งข้าวแต่สี่โมงทุกคน
อืม
ลุกนึ่งข้าวแต่สี่โมงเช้าก็เปลี่ยนกันผู้น้องก็เฮ็ดตอนแลงผู้เอื้อยก็เฮ็ดอันตอนเช้าสิเนาะเปลี่ยนกัน
สอง แสดงว่ามีสองเอื้อยน้องมาอยู่นำ
แม่น
พ่อแม่เดียวกัน
อืม
ผู้เอื้อยนี่เท่าใดจั่งใด เดี๋ยวอ้ายสิไปสัมภาษณ์เอง พู้น เอื้อยเพิ่นจัดการท่าเลย อันนี้ อันนี้เฮ็ดหยังนี่ นึ่งข้าววะ
เอาข้าวต้มมาไว้อันนั้นหั้นเด้แต่บ่ได้เฮ็ด
โอ้นึ่งนึ่งเออเออเออ มื้อหน้าค่อยเฮ็ด
ก็เลยนึ่งไว้เสียดายมัน
อืม
นึ่งไว้ก็เอาไปพู้นแหละกินบ่เบิดก็เอาไปอันงานนั่นพู้นแหละ
ครับ พู้น พี่น้องครับ นี่คือกี่ไฟนะครับ ของน้องติน่ามา ใส่ล่ะนางน้องสาวบ่แม่นว่านางเอกดอก
กำลังเขิน
อั่น เด็กน้อยนักเรียน ลูกหลานมาอยู่นำ มา มาเข้าก่อนเอื้อยนาง ยืนเทียบกันเบิ่งเด้ มา สวัสดีค่ะ
สเปคพ่อใหญ่เลยนี่ <laughs> สเปคพ่อใหญ่เอบ่
<laughs> คนใหญ่เฒ่าเราอีหลา สบายดีค่ะ
สบายดีค่ะ
ดีค่ะ <laughs> เขิน นี่ล่ะความบริสุทธิ์ของผู้สาวเนาะ ความ ความแบบ อืม ธรรมชาติ อีหล่าชื่อหยังลูก
ชื่อแอนนี่
น้องแอนนี่ เรียนอยู่ ม.ใดละ
ม. สี่
อยู่ ม.สี่ เป็นจั่งใดคือได้มาอยู่พี้ เอาสู่ฟังแหน่หน่อยหนึ่ง
เดี๋ยวไอ้ดีว่าเราบ่เดมือเนมือไว้เบิ่นก็ยัดเนาะ
อืม หมายถึงว่า
เพิ่นยังบ่ฮู้แนวสิเว้าเทื่อเนาะ
อื ม มา มาอยู่เป็นพี่เป็นน้องกันเนาะ ซุเที่ยอ้ายเอมาก็บ่เคยเห็น แต่ว่าเคยเห็นอ้ายเอกับเอื้อยติน่าในคลิปบ่ล่ะ
เคย
เห็นตอนไปไส ได้เบิ่งคลิปตอนไหนเอาตอนไหนเอาตอนไหนเอาคันว่าเคยเห็น
<laughs>
จะเคยเห็นอยู่แม่นบ่โอเคเดี๋ยวส่งมอบ
สั่งไอ้จับจุดเขาไปอู้
เอ้ยก็จับจูดนั่นแหล้ว
เสร็จแล้วก็มาแล้วก็ว้าวว้าวว้าว
<laughs> เอาให้เอตินาไปอาบน้ำอาบในไปถ่ากินข้าวอืมได้เดี๋ยวสิ
เอ้ยลมน้ำท่าเด้อ
ลมน้ำน้องๆถ่าโอเค
ไปเลยเด้อ
ครับบ๊ายบาย
เล่นท่าเด้อก็ได้
บ๊ายบาย
ถ่ายโชว์รถเด้อนึงเด็กมามามือก็โชว์อยู่ปะนี่
อืม อืม มามื้อนี้ล่ะสิเฮ็ดเมนูหยังลูก จะเฮ็ด
โอ้ย
จะเฮ็ดเมนูหยังคั่วหอย เอาเครื่อง
บ่เก็บอะไร
<laughs> เอาใส่ไหมลูกเอาใส่ไหมแล้วก็คั่วใหม่หน่อยหนึ่งตืม
ว่ากูก็นี่อยากมา
คือมาอยู่นำแม่เฒ่าเนี่ยมามาอยู่แต่จากเดือนนะครับ
ก็ต้นเข้าโรงเรียนแหละ
ตอนเขาโรงเรียนเปิดเปิดเดือนไหน
เดือนเก้าวันที่หนึ่ง
เดือนเก้าวันที่หนึ่งอันนี้วันเดือนพฤศจิกาแล้ว
เออไอ้เอ
หึ
ค่านั้นสองแสนเจ็ดเอใส่แต่อันใส่แต่แสนเจ็ดยังเหลือแสนหนึ่ง
บ่
อืมเออเดี๋ยวมื้ออื่นให้เราไปให้
โอเคเดี๋ยว เดี๋ยวมื้อนี้ล่ะสิไปอยู่
เออมื้อนี้แหละจะน้อยแหละเดี๋ยวฟ้าปิดฮานเด้อเราสิไปเอาเบียร์อยู่
เออ <laughs> ลืม
เออ
โอเคโอเค
แล้วก็น่าจะบ่จื้อเลยเมื่อวานก็พากัน
วันมื้อนั้นก็พอมื้อวานโอเคโอเค
เออเออเดี๋ยวให้เราไปให้ เดี๋ยวใจ
มา มื้อนี้อีอีหล่ามาอยู่นำแม่เฒ่านี่ประมาณสองเกือบสองเดือน เดือนเก้าเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดประมาณสองเดือนนิดๆเนาะ มาอยู่นำแม่เฒ่าได้ซอยเวียกอีหยังแม่เฒ่าบ่ล่ะ
ก็ช่วยเกี่ยวข้าวเฮ็ดหยัง
แม่เฒ่าเว้าอยู่แม่เอื้อยตินาเว้าอยู่ว่าโอ้ตั้งแต่เด็กน้อยสองคนมาอยู่นำยามเช้าก็บ่ได้ลุกนึ่งข้าวยามแลงก็แม่นอีหล่าเฮ็ดติสลับกันเอื้อยน้องแม่นบ่อันนี้เป็นเอื้อยน้องกันแม่นบ่
แม่น
เออมาก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดว่าซอยก็ดีแล้วคือพี่น้องครับต้องเท้าความไปซะก่อนว่า น้องอยู่บ้านไกลอ่าอยู่บ้านไกลแล้วเป็นญาติกันแล้วก็บ้านตินาก็ติดกับโรงเรียน
เต็มหาเต็มหมดเลย
ตื่นเช้ามาก็ได้ไปเรียนโลดค่ำมาก็มาพี่โลดเนาะ เอาขัวแล้วบ่หั่น
บ่ควรแล้ว อืม เฮาเอาบ่เสร็จแล้วมาตรงนั้น
อืมเอาเอาเติมอีก
บ่กำลังเตรียมแล้วอ่ะ ป้อ
<laughs> เติมอีกแล้ว
เป็นอย่างความ
<laughs> นะพี่น้องครับมื้อนี้ก็จะเป็นเมนูของน้องๆเคยเฮ็ดบ่เฮ็ดแนวอยู่แนวกิน
เคย
อีหล่าชื่อชื่อชื่อแอนเนาะแล้วผู้น้องชื่อหยังลูก
ชื่อเกด
ชื่อเกดอยู่มใดนี่
มสอง
เข้ามีเสื้อมา
อันนี้มสองอันนี้มสี่เป็นสองเอื้อยน้องกันอืมเป็นจั่งใดมาอยู่จั่งซี้มันสะดวกสบายขึ้นบ่
สะดวกสบายขึ้นอยู่
น้องอาจสิเว้าบ่ทันเก่งพี่น้อง อยู่บ้านเด้อยู่บ้านเฮ็ดหยังแหน่อยู่บ้านอีหล่าเฮ็ดหยังแหน่ เฮ็ดเฮ็ดสวน
สวนก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาคือกันหั้นแหละ
อืมมันต้นก็เฮ็ด
อืม
อืมพี่น้องครับมื้อนี้ก็มีน้องๆมาเฮ็ดเวียกซอยมาอยู่นำเอื้อยตินาโดนๆติเอื้อยตินาจั่งมาเห็นเห็นกันเทื่อแรกตอนใดตอนเอื้อยตินามาเดือนนี้แม่นบ่
อืม บ่เดือนก่อนหั้นตอนนั้นตอนเราเข้ามสามหั้นเราอยู่พู้น
อืม อืม
แล้วลงไปอาบน้ำอยู่นี่ อยู่พู้นอันไฟดับมันอาบน้ำบ่ได้
อ่ะ อืม ลงลงอาบน้ำอยู่ไสมาอาบน้ำอยู่นี่
อืม
ก็เลยเห็น
เห็น
ตอนนั้นคือบ่ทันได้มาอยู่พี่
อืม
อืมได้มาอาบน้ำอยู่พี่
ตอนนั้นเราอยู่ มสามเราอยู่พู้น
โอ้มาอาบน้ำอยู่นี่แล้วให้กลับบ้าน อ๋อ นะพี่น้องครับไอ้ซอเนี่ยจักหน่อยบ่ซอดอกก็พอซ้อนปากซ้อนเว้าเนาะ <laughs> ตั้งแต่เห็นกันบ่ทันได้ออกคลิปนี่จักเทื่อบ่ยานบ่กล้าบ่นำเป็นจังไดลามแล้วบ่
ลำ
เนี่ยใส่มึงได้ใส่หยังแหน่ผู้ใดเป็นผู้เฮ็ดอีหลานผู้เฮ็ดเอาน้ำเติมเติมอีกบ่ลูกหน่อยหนึงเติมบ่มือได้แล้วเติมหน่อยหนึงเนาะ
ก็พอดีมาตรงเนาะ
อืมเอาแป้งนัวใส่หน่อยหนึงเกลือใส่หน่อยหนึงเนาะว่าหันได้ข่าวว่ามันผิดพลาดจักหน่อย <laughs> ไปแล้วบ่ห่วงมือมันห่อน <laughs>
นะ
เอา
อมนี่เสร็จแล้วที่เอาสุดสดาเตะ
อื
กำปู
ม
อัมป้าคันกำปูบ่มี
ให้มันได้จ้ำน้ำในตัวเฮาเอาไปเกลือแป้งนัวใส่อีกหน่อยนึง
อืม
แม่นบ่คือบัดนี้นะพี่น้องครับนี่คือกิจวัตรประจำวันของน้องๆก็คือแบบว่า มาอยู่นี่ตื่นเช้าก็จะเป็นผู้นึ่งข้าวนึ่งน้ำ
อืม
มื้อเช้าอ้ายเห็นอยู่เห็นตื่นแต่ดึกอยู่นอนดึกส่ำใดก็ต้องรับผิดชอบหน้าที่แม่นบ่
อ่ะ
สมมุติว่าเมาค้างล่ะกินบ่เบียร์
มา
เออบ่กินโดนๆเที่ยยังเป็นนักเรียนอยู่ไม่ให้กินนะ
เป็นวีหรือว่า
<laughs> จะว่าให้ได้กิน <laughs> ไม่เป็นไรอืมเสียงหยังล่ะเนี่ยพ่อเสียงเสียงไก่วะ
ใกล้
ฮะ
เสียงไก่บ่
เออ
อืม
ตัวใกล้อยู่ทางเทิง
เติมเข้าไปบึ้มนี่
เจ้าเงยแน่ขึ้น
เอสเนี่ยสมอุกูด
เอ้
บุแลบ่ซื้อมาก็ลำ
ยขั่วหอย หอยอันนี้เป็นหอยจากธรรมศาสตร์นี่เนาะจะเก็บจากไหนามาพี่น้องครับนี่คือวิถีชีวิตประจำวันของน้องๆครับ
งอยงอย
อืม
บ่ใช่มันลุก
คักอยู่
ปานนั้นชุก
เอาไอ้ถามก่อนหน่อยหนึงว่านึ่งข้าวเป็นตั้งแต่อยู่ปใด
ปสี่ปห้าหั่น
ปสี่ปห้า
อืม
แล้วอยู่บ้านเจ้าของนี่ตื่นเช้ามาต้องรับผิดชอบในการนึ่งข้าวทุกเช้าบ่รึแม่นึ่ง
เฮานึ่งเอง
เรานึ่งเอง
เออ
บ่แม่นให้แม่นึ่งบ่น้อ
บ่
<laughs>
บางทีเฮาขี้คร้านเฮาก็คือแม่ลูกเปลี่ยนเดียว
อืม สลับปรับเปลี่ยน
อืม
อืมแต่ว่าหน้าที่ของเจ้าของก็คือ
อิหยังอันนี้
นึ่งข้าว
นึ่งข้าวเป่าไฟล้างถ้วยล้างชาม
ตัวนี้
โอ
กับห้มูกับไก่กับเป็ดหดสวน
กัน
เออเขี่ยหมูเขี่ยไก่เขี่ยเป็ดรดสวนเอาเอาดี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 
เอาไว้
ได้แล้วบ่ซิมแล้วบ่
สิม
ลำแล้วไป
นี่
อันนี้อยู่มสองอันนี้อยู่มสี่ สองเอื้อยน้องพ่อแม่เดียว
พอเอากี่เตรียมอ่ะ ยังอ่ะ นะ มาละ บ้าวอีหวาน ประมาณ มันก็ดีแล้ว
อืมลำเนาะ
เปิดได้
โอเคพี่น้องครับก็ถ้าน้องๆทำการ อ่าเตรียมอาหารจักหน่อยซะก่อนเราจั่งมากินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตาเนาะเอ้ยสิลอยไปอาบน้ำซะก่อนบัด
น่ะเจ้า
<laughs> โอเค
มัมแล้ว
เขาขึ้นแล้วบ่เขาสิสุกแล้วบ่ จักหน่อย
เป็นแล้วเขา
เป็นแล้วเป็นซ้ายแล้วเอาซ้ายเข้าซะก่อนบัดเนี่ยเฮา
บุญนะ
หืม
แล้วเป็นหยังบ่หยังนาง มา
แล้ว
บ่เป็นหยังบ่หยังนาง
แต่ตอนนี้โอ้มันได้เซ็งว่า
โอ้เขินกล้องไอ้บ่หือ
เฮ้ย เรียนแอ
ปวดนะเอ้
มันดัซีนอะไร
ย บ่ขึ้นเด้
เก็บดัซีนอะไร
ยังอันนั้นอยู่ยัง
ตาบ่โหกีตาซีน
ยัง มันมามันมาคำโพดนี่แม่นบ่ มาคำโพดหนึ่งไว้ นางเฮามาบัดนี้พี่น้อง กินข้าวนำกันก่อนจะค่ำ เอ้ยอันนี้ผัดกะเพราบ่ ผัดหยังผัดหยัง <laughs> ผัดกะเพราหอยบ่ แม่นบ่
แม่น
เอาลองชิมมึงก่อนล่างดีอยู่บ่หอย
ดี
อืม อืม
ต้องให้ไล่เถอะ
แซ่บ
มันเนี่ย
ลำ
แต่ยังยังยังเนี่ย
สดน้ำก็ได้เห็นบ่ อืม
เออ
เอาวิธีการกินจริงเลย
ยังบ่ทันเต็มดีเว้ย
เอา เอิ้นพี่น้องทางบ้านเขามากินข้าวแม่เนี่ย
มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำร้าน
อืม แซ่บดีนะ
เรียกจะเนี่ย
เอาบรรยากาศให้พี่น้องเขาได้เบิ่งนำกันครับ
บางคนที่เต็มกินแต่
ซุ้มเขากับผู้สาว กินน้ำมากหนาอยู่โอ้ย
ตา
บ่ถ่าแล้วกินข้าวซะก่อนดอก
อ่า
คำมาเลย
เดี๋ยวนะค่อยใส่ซอย
สาวน้อยเฮ็ดกับข้าวสู่กินมื้อนี้ เอ้นางวางมือให้น้องๆเฮ็ดแทนซั่น อืมสดน้ำก่อน อะไร นี่แหละครับพี่น้องครับวิถีชีวิตที่ใช้ชีวิตอยู่บ้านพักเบื่อครับก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ว่าอากาศตอนนี้เริ่มหนาวแล้วครับพี่น้องครับเราสิส่งท้าย บรรยากาศในการกินข้าวนำกันให้พี่น้องได้เบิ่ง ห่มผ้าขาวจั่งซี้ก็คิดฮอดพ่อฮอดแม่เนาะ
บ่ได้เมื่อเฮือนสามอาทิตย์ละ
คิดฮอด อืม บ่คิดฮอดแบบ
คิดฮอดน้อง
มันเนาะ อืมคันเจ้าใหญ่มานี่คันเจ้าได้ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่ทางไกลนี่ไปอยู่ในเมืองในนานี่เห็นภาพแบบนี้ในโทรศัพท์สิคิดฮอดบ้านเลยเดะเชื่อบ่อีหลีแม่นบ่เอ๋าไปอยู่พู้นบ่คือบ้านเราเดะเข้าเวียงเข้าวังอืมคุยเอาปลาป่อง
เราไปจำมาอีกว่าละมันมาทีละ
แถวบ่เต้นแก่นเท้ามันเลยมาฮอดว่า
อะไรวะอะไรก่อน
บ้านบ่เต้น
เป็นหยัง
มาได้ไปฮอดอยู่บ่ว่า
บ่ทันได้ไปแท้พ่อรู้จักแต่แก่นท้าวแก่นท้าวเมืองเลยนี่บ่
แก่นเท้าอยู่ใต้อยู่กองบ่แตน
อืม มันก็แซ่บเนาะ
อยู่กองบ้านบ่สัน
ครับเขาเอิ้นหอยหยังนี่
ฮะ
หอยหยังหอยจุ๊บ
หอยจูบตัวน้อยฮะ
อันนี้หอยโข่งหรือหอยนา
อืม
อันนี้หอยนาหรือหอยโข่งเขาเอิ้น
หอยนา
หอยนาอืมหอยนากับหอยโข่งคนละอย่าง
อืม
หอยโข่งสิตัวใหญ่ๆแม่นบ่
อืม
หอยนาอืมบ่หัดปานใดเนาะไคอยู่
คือไปใช้ถุงมาแล้ว
หือเสียงในห้อง
มันคงบ่แซ่บมันจาง
ลำบ่
อืมยังกับน้ำ
มันบ่เข้าใน
แล้วยาลำอันโอมามันเลย รวมเพลงไม่จุ่มบ่
มันบ่คือมันบ่คือหอยน้อยแม่นบ่
อืม
หอยโข่งมันบ่เข้าเนื้อ
อืมอย่าอมบันมามัน อมบางเนี่ยอืมอมบางอมบันมา
มามามา
เออ
ลำคักคันแม่นบ้านบ้านอ้ายสิต่อยก้นต่อยอยู่บ่เอาต่อยก้นพร้อมบ่ตัวนี้บ่
กินข้าวอ่ะ มา
กำลังกินดิ
มามา
อืม
อืมอืม
คุณเอาตังค์
มา
นี่ก็ได้
อืมน้ำ
นี่ก็ได้ถ่ายคลิปดิ
อืม
ยังถ่ายอยู่เหรอ
ตายตัว
เอ
เอ้ยนายเอามาพี่
อ จีสว่างโพดนะ
อืม ป้าแซ่บคักนะ
กินดูเลย
ของกันได้ประมาณสิบคำทอดปะกลัวนั่นเนี่ย
มักหอย
ได้เก็บกว่า
ออมกับแซ่บออมใส่
หมังงาน
ตำข้าวเบียร์ใส่
ปักแฟนนี่ใส่
เผ็ดเผ็ดเผ็ดเสียบเนาะมีมักเผ็ด
อืม สดผักกระแยงใส่
ตาลำอันนี้พี่เสียบตัวเนาะ
โอ้ลูกพี่มาส่งไปเลย
โอ้มันละ อันนี้พี่แต่อันทำแบล
เอาครับ
เหลือแบ่งก็ได้เลยเนี่ยดูเกมมันดูพี่ เห็นอยู่
เอาผักกระแยงใส่น้ำ ออมใส่ข้าวเบื่อผักกระแยง แซ่บคัก อันนี้เขาเอิ้นหยังผัดหอย
ขว
ขั่ว
พัดนั่นแหละไทยเอิ้นพัดเราเอิ้นขว
ว่า
เขาทานอยู่อันนี้ตำใส่บักหุ่งคือที่แซ่บ
มันสุกเด็กน้องไทยบ่สิเด็
หนึ่ง
มีเหี้ยไอ้เราไทย <laughs> บอกเขาว่าคันมีผู้บ่าวไทยมักสิเอาบ่
มักเพราะว่าไทย
เราบ่ฮู้ว่าเรียกผู้บ่าวไทยเบิ่งอยู่นะ
ฝากดูแลน้องๆหน่อยเด้อผู้บ่าวไทยก็ได้ เป็นตาฮักตาแพงของจะความ มันนอนเทิงหลังคาบ่ไก่นะ
ต้องเว้าดังๆจึงเข้าใจ
อืม มันจูบออกอยู่บ่บ่บ่ต่อยก้นนะมันต่อยอยู่
ต่อยอยู่นี่
แม่นบ่ โอ้ต่อยอยู่ ก็ว่าอยู่ป้าขยันต่อยใช่ปะ
ไปบ้านบ่ซันเขาบ่ต้อยคนก็กินหอย
อืม
กัดไผกัดมัน
เอ้ย มันจะกินกัดก้นแล้วกระดูดน่ะอุ้ย
แค่วเนาะสิเหลือบ่
โอ้ย
กินหอยเขายังกินหนังเขาเบิดหอย
อืม
มามันก็บ่ได้แทง
เออเคยทำอย่างบันนี้เนาะอย่าลำอันเตอ
ลองกัดให้มึงด้วยพอ
เมโยยเก็บดารนายมากอ่ะ น่ากลัว
เอาเพราะว่าเก็บหอยสั่นพี่น้องเอากัดหอยจักหน่อย กัดจังไดล่ะมันสิกัดได้เดี๋ยวสิว่าห่างเบิดบ่
ฮะ
กัดจังไดสิกัดได้
อืมกัด
ได้บ่ได้ดอก
โอ้ยแล้วก็เบาสิแหละ
กัดก้นหอยอันนี้นี่นะก้นหอยน้อยนี่นะ
ใครสิกัดได้อย่าเวอร์อย่าเวอร์ ไทยฟุ้งสาลีกัดก้นหอย อืม ให้มันจ่อยแล้ว
สวัสดีไว้นำใช่ ตำ
ของเกมได้อยู่เนาะ
ว้า เดี๋ยวไปเนาะคุยตุนเย่เขาเจ้าจำ
บ่แห้งแท้
เขาเจ้าจำบ่อย่าคุยโอ้โหอย่าเด้อ อืม
ปณิธานก้อม
อืม
เอ้ย
พอเฒ่ามาคุยลูกเคยมักบายเด้อ
อืม ตะกี้เบิ่งแต่นั่นแหละแผ่นซีดีกันเลย
ไปมา
ก็อาจารย์เพิ่นอยู่กับอ้ายเด้ที่อ้ายไปอยู่นำเพิ่นเห็นบ่
เนียนน้อยเนี่ยรู้จักกับไอเอพอเนียนน้อยในตำนาน
อืม อาจารย์ชีท่านสู้
พอมักเบิ่งเอ้
อืม
ยเนียนน้อยอันลงตากับเนียนน้อยหั่น
อืม
ก็นี่แหล้วเนาะทุกคนนั่นยามแลงก็สิกินข้าวลมกันจังซี่แหล้วเนาะ
อืม ไผน้ออิ่มแล้วบ่
เร็วอายบ่าวไทย
อืม
ไทยรุก
อายอ้ายคืออายพี่น้องอายอ้ายเบิ่งก็สิบ่ฮู้ดอกที่ว่าพี่น้องเบิ่งหลายๆคน
มาได้ยินมา
อืมเอามามา ไอ้อี
สัมภาษณ์เขาฮู้เลยติเขาอยู่ไสอยู่ไส
เออคุยกันโดนเติบแล้ว
คือบ่สัมภาษณ์คลิปหน้าเนาะ
มื้อหน้าค่อยว่ากันไหม
สัมภาษณ์ว่าโสดหรือบ่โสดเนาะ
ความ ความเป็นไปเป็นมา
นี่เขาพักผ่อน
กินหลายๆลูก งำเข้ามา
รอลูกตีว่าน้องตี
<laughs> ก็ยังดี ก็วิชากันบ้างคือละ ยามถ่ายคลิป
กินหลายๆอีหลา
<laughs>
ได้ใหญ่จะได้ทันพ่อใหญ่ติ <laughs> จะได้ทันพ่อใหญ่อีก
อืมอืม
โอ้ยกินก็กินให้กินว่าบ่เว้าบ่ปากหน่อยเนาะมุมๆๆๆเลย
อืม เราสิอิ่มแล้วได้ป่ะนะ
อืม
ครับโอ้กินมันสิแซ่บเนาะ ให้ก็ผัดนั่นผัดนี่เนาะ
ถ้ามันอันก็เจ้าเฮ็ดแล้วใส่ซดหงซดหอยอะไรทำนอง
อืม
ใส่ซดหลายอย่างอันนี้ใส่แต่เกลือเพิ่นนัว
ผัดกะเพราป่ะนะ อืม ผัดกะเพรามาแซนบ่นาง บ่อย ขยันต่อยหอยใช่ปะ เอามาบ่ทันตอนต่อย
จนเจ็บหลังพู้นแหละ
กลมปักๆอยู่หั่นเดียว
แต่มันก็บ่ได้ตัดยากนะบัดเดียวบัดเดียว
อืม บ่ออก
เคยตัด